วันนี้เราจะมายกตัวอย่างธุรกิจที่นำแนวคิดของ LeanThinking ไปใช้แล้วประสบความสำเร็จในการนำไปใช้จริง จริงๆ ธุรกิจร้านอาหารหรือโต๊ะจีนเราจะใช้วิธีคิดแนว LeanThinking เข้าไปใช้ทำยังไงได้บ้างหนึ่งอย่างในหลักคิดก็คือเรื่องของ process การทำงาน อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรา plan ที่จะส่งอาหาร route คือพื้นที่แผนงานในการส่งอาหาร อย่างเช่นรับอาหารมาหนึ่งออเดอร์ออเดอร์ตัวหนึ่งเนี่ยต้องเข้าไปที่ครัว จากครัวเสร็จเราจะต้องทำตัวเอกสารต่างๆ รวมถึงการจ่ายงานแต่ละส่วนไปยังพ่อครัวเนี่ยมันต้องมีอะไรยังไงบ้าง แนวคิดเนี่ยเอาแค่เรื่อง process เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปปรับใช้ในธุรกิจได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่บางส่วนงานหนึ่งใน แปด ข้อก็คือการใช้เวลาก็คือ waiting การใช้เวลารอนานมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นอาหารบางส่วน หรือการรออาหารอย่างเช่น เครื่องดื่ม หรืออาหารที่เป็นอาหารครัวร้อนครัวเย็น เราก็สามารถปรับใช้ได้ครับ สปานวดในธุรกิจของบริการเราสามารถใช้แนวคิด LeanThinking ได้เหมือนกัน ก็คือใช้วิธีคิดของเรื่อง process เราอาจจะปรับรูปแบบการใช้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสินค้า พอเป็นสปาเนี่ยเราจะมีสินค้าที่อยู่ในสินค้าคงคลังอย่างเช่นตัวน้ำมันนวดหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ต้องไปใช้นวด ถ้าสินค้าเราเยอะเกินไปการจัดเก็บก็คือ inventory ก็คือสินค้าคงคลังเนี่ยจะเยอะพอเยอะไปด้วยเนี่ยเราจะมี dead stock ก็คือสินค้าที่เยอะมากแต่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ มันจะกระทบไปเรื่องของต้นทุนของเราที่เราอาจจะเสียต้นทุนไปโดยที่เราไม่ได้นำไปใช้ การสร้างรายได้ก็จะช้าลงกำไรก็จะลดลง เพราะเราต้องเสียพื้นที่ในการเก็บ เราต้องเสียคนในการเข้าไปจัดการ เวลาของคนที่เข้าไปจัดการ เราเองเป็นผู้ประกอบการเราอาจจะมองว่าคนเราจ้างจ่ายเงินเดือนอยู่แล้ว เราเอาคนเข้าไปจัดการเรื่องนี้ แต่จริงๆเนี่ยในลักษณะของวิธีคิดของ LeanThinking คือการที่เอาคนเข้าไปจัดการเพิ่มขึ้นจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นแล้วไม่ได้มี feedback กลับมา อันนั้นก็คือแปลว่าต้นทุนของเราก็จะเสียไปเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจวิธีการที่ทำให้ LeanThinking นำไปใช้ได้ ต้นทุนจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร ต้นทุนจะน้อยลง กำไรจะมากขึ้น รายได้อาจจะไม่มากขึ้น แต่กำไรจะมากขึ้น เพราะหลักการของเราก็คือ ถ้าเราจะมีกำไรเนี่ยหนึ่งก็คือการสร้างรายได้ แล้วปริมาณกำไรเท่าเดิม อย่างเช่น ธุรกิจเรามีกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ารายได้เราในเดือนหนึ่งมีประมาณ หนึ่งร้อย บาท ธุรกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แปลว่ากำไรจะมีประมาณ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นกำไรเราก็อาจจะมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน แต่การ lean ธุรกิจเราเนี่ยจะทำให้ต้นทุนลดลง รวมถึงประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้น รายได้เท่าเดิมคือ หนึ่งร้อย บาทเท่าเดิม แต่กำไรเราจะเพิ่มจากการที่ต้นทุนเราลดลง แล้วคนหรือพื้นที่การจัดเก็บหรือสินค้าที่เรานำไปใช้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ฉะนั้นต้นทุนจะลดลงแล้วกำไรจะมากขึ้น แม้รายได้คุณจะเท่าเดิม จาก เอส เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จในการนำแนวคิดนี้ไปใช้อย่างตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษาดูในธุรกิจหนึ่งที่เป็นเรื่องนำเข้าส่งออกสินค้า ธุรกิจเขาก็จะเป็นเครื่องสำอาง ตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เขาเจอก็คือว่าเขายอดขายเยอะแล้วก็ได้กำไรเยอะด้วย แต่ประเด็นคือเขาไม่มีเวลามีปัญหาเรื่องของพนักงานที่น้อยเกินไป พอเราเข้าไปจัดการแล้วใช้วิธีคิดของ LeanThinking เราก็เข้าไปดูเลยว่า หนึ่ง อย่างก็คือ Inventory เขาเยอะจำนวนสต็อกเขาเยอะมากเกินไปมากเกินกว่าการจัดเก็บที่จำเป็น อันนี้ก็คือทำให้ต้นทุนไปกระทบอีก คือแม้แต่กำไรเขาจะเยอะ เราเข้าไปจัดการเข้าไปดูว่าสินค้าเราต้องบริหารจัดการทำ FIFO ก็คือ first in first out อันไหนสินค้าที่ปริมาณออเดอร์ที่จำเป็นเราถึงสั่ง มีเปิดรับการ pre order จากลูกค้า การพูดคุยกับลูกค้าก่อนว่าสต็อกที่จะเกิดขึ้นหรือสินค้าที่เราจะนำเข้ามาเพิ่มมาใหม่เนี่ยจะมีสินค้าอะไรบ้าง มีช่องทางในการคุยกับลูกค้า แล้วรับข้อมูลจากลูกค้าโดยตรงว่าสินค้าในอนาคต มีการรับฟังข้อมูลลูกค้าด้วย ในการรับฟังการแนะนำของลูกค้ายกตัวอย่างเช่น ลูกค้าบอกว่ากำลังจะเป็นเทรนด์ของสินค้าตัวนี้ สมมุติเป็นเทรนด์ของเปลือกหอย เราก็สามารถเอาเทรนด์เปลือกหอยเนี่ยมาทำสต็อกทำการผลิต แล้วก็ส่งมอบสินค้าได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำสินค้าให้เสร็จทั้งหมด เรามีการ pre-order มีการ pre-stock นะครับ